แม่สมบัติจ้ะ
สาธุ 65มึงก็เอาไปติล่ะ
สาธุ
สามตัวตัวไหนปู่
อย่าให้กูศูนย์ว่ะ
ให้
เอาบ่ศูนย์น่ะ เอาศูนย์ไปนำติล่ะ
สาธุ
ผู้ว่าจังใดสันว่างหัน
อายุ52 52 ปี
สาธุเด้
52 ติปู่
อ รวยๆเนาะ
65เอาบ่บ่เอาก็บ่ต้องเอาดอก
เอาปูเอาคือเก่า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
จ้า
สาธุ
สาธุ
ปู
สาธุปู่
แม่สมบัติ
สาธุ65มึงก็เอาไปติล่ะ
สาธุรวยๆเด้อปู
สาธุสาธุ
น้อยใหญ่ปู
น้อยหือใหญ่ปู่
แล้วแต่ปัญญาสูสิเอา
สาธุ
สามตัวตัวไหนปู่
อย่าให้กูศูนย์ว่ะ
ให้
เอาบ่ศูนย์น่ะ เอาศูนย์ไปนำติล่ะ
สาธุ
มึงอย่าสาแต่ทูไหล
ให้จังไดอีกปู่
มึงกับปากมาเว้ามาเบิ่งกันนะ ว่าผู้ขามาเฮ็ดได้อยู่ดอก
จ้าผู้ขารับอาสาแล้วจ้าปู่ผู้ขาจะมาเฮ็ด
มึงสาธุนั่นกูสิรู้เลี้ยงบ่
จ้าผู้ขาจะมาเฮ็ดอีหลีล่ะปู่คันปู่โปรดภัยลูกหลานให้ได้สามตัวเคียงๆเด้อปู่เด้อจังสิมีทุนมาเฮ็ดเด้เอาบ่ซั่นลูกหลานบ่มีทุนเด้
นี่หนาเปเป
ไปหนาแปลนสองคนอยู่นี่
ผู้ใดเนาะปู
ชื่อว่าจังไหนปู่
เพิ่นสิวางไหนเนาะปู
บ่จักชื่อว่ะ
บ่จักชื่อ
เพิ่น
มันคือบ่บอกแน่ว่า
ชื่อว่าสมบัติ
ชื่อว่า
คุณแม่สมบัติตัวปู
โอ้มาหอดก็บอกชื่อแน่
เออแม่สมบัติของมื้อนี้ตัวใดเนาะปู
ตัวไหนเนาะปู่
ผู้ว่าจังใดสันว่างหัน
อายุ52 52 ปี
สาธุเด้
52 ติปู่
อ รวยๆเนาะปูเนาะ
65เอาบ่บ่เอาก็บ่ต้องเอาดอก
เอาปูเอาคือเก่าล่ะ65เอามันออกมื้อนี้โลดปูฮานอยรอบหนึ่งรอบสองนี่ล่ะปู
ค่อยให้รอบใดก็เอารอบนั่นล่ะ
ครับครับครับปู
หลายรอบหลายมันคือคนโลภตัว
ครับ
อยากได้หลายมันทุกข์
ครับครับปู
แห่งศรัทธาแห่งใด
โอ้ นี่เด้อปู่ดำ เอาไม่แล้ว
ป้อจูนห้าได้ยังป้อจูนห้าได้ยังป้อ ป้อลาเป็ดนะป้อลาเป็ดนะจูนห้านะป้อ
ได้ยังไม่ได้เลย
ท่านได้เด้ อ น้องเอ้ย
ลูกกุมารให้วันนี้เนาะ
แม่ตามหลายมือ
เอาวันนี้เนาะ
จูน่าป้อลาเป็ด
ลาบเป็ดได้แน่นอน
พี่จอยลาเป็ดนะพี่จอยพี่จืด
ครับครับผมครับผม วันนี้เนาะ วันนี้เนาะกุมารเนาะ วันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้สรุปย่อๆนะครับ ก็คือ คลิป ย่อนะครับผม ก็รอติดตามชมดูคลิปเต็มๆนะครับ แต่นี้ก็สรุปตัวเลขทั้งหมดให้สำหรับฮานอย แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับผมท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะโชคดีครับมีโชคมีลาภถูกฮานอยก็ให้ฮานอยทั้ง3รอบนะครับ3รอบนะครับผมเป็นแนวทาง ถ้าใครมีโชคมีลาภก็หวังว่า จะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม ก็นี้ก็คือบุญต่อบุญนะครับ บุญแลกบุญนะครับผม แล้วก็ เป็นน้ำจิตน้ำใจสำหรับ
ไปแล้วเหรอ
คนทรงนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับผม เพราะว่าเวลาแอดถูกแอดก็ให้ค่าน้ำมันของแม่ทรงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผม ค่าผลไม้ไหว้ค่า น้ำลงน้ำแดงนะครับ เวลาถูกหวยก็ต้อง ถวายให้ท่านนะครับผม ก็หวังว่าท่านผู้ชม FC จะเข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็หวังว่า FC จะมีโชคลาภไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ แชร์เยอะๆนะครับ ก็เหมือนกับได้ทำบุญนะครับผมแชร์ไปแชร์ไปครับให้ได้รับโชคด้วยกันแล้วก็มี ศรัทธา สายบุญนะครับร่วมทำบุญด้วยกันครับหรือเป็นจิตน้ำใจของแม่ทรงนะครับที่มา ส่งให้ทุกวันนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับรอชมคลิปเต็มๆนะครับ